สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมหมูหันครับพี่ซื้อยังครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มนะครับวันนี้ต้องขอบคุณช่องบ่าวเข้มครับที่มาถ่ายคลิปให้ครับวันนี้พี่จุ๋มมาขายอาหารยังครับพี่ตอนนี้
อาอาหารงัวคุณภาพสูงค่ะ ตานายฮ้อยค่ะ
ตานายฮ้อยนะครับเนาะตอนนี้เขามีอาหารนายฮ้อยนี่มีจักเปอร์เซ็นต์นะพี่ตอนนี้
อ่ามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนครับตัวนี้นะครับเอามื้อนี้นะครับก็คืออาหารตานายฮ้อยนะครับตัวนี้ตัวนี้จักเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อันนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือตอนนี้ ออเดอร์เต็มเลยพี่น้องครับตัวนี้นะผมว่าเบิ่งแล้วอาหารเปิดไม่ครับแต่ว่ามีคนเนี่ยมาสั่งออเดอร์เต็มเลยนะครับคุณครับคือตอนนี้อาหารเริ่มติดตลาดแล้วครับตัวนี้แล้วก็มีคนมาจองนะครับในงานนี้ถือว่าตอบโจทย์นะพี่เนาะเป็นอาหารคุณภาพดีราคาถูกครับตอนนี้
ค่ะ ราคา ราคา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรขอโทษ
ราคาถูกนะครับเอาในที่นี้นายฮ้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีอย่างไรพี่ที่จุดเด่นของมันนะครับ
จุดเด่นของ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเหมาะกับแม่ตั้งท้องนะคะแม่บล็อก
ครับ
แล้วก็งัวที่กำลังให้นมลูก หรือแม้กระทั่งวัวที่รอผสม
ครับ ครับ
นะคะรอผสม แล้วก็เหมาะสำหรับ วัวประกวดด้วยนะคะเพราะว่าสูตรของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของขนเงางามนะคะทำให้เม็ดสีผิวมันชัดขึ้นนะคะโดยเฉพาะวัวแดงนี่จะเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ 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 ครับหมูหันตรวจสอบบ้างแล้วครับตอนที่แรกหมูหันเอางัวหมูหันมาเลี้ยงเองครับแล้วก็ให้กินอาหารนายฮ้อยประมาณเดือนครึ่งนะครับเดือนกว่านะครับจากเป็นงัวสีเหลืองๆเนี่ยกลายเป็นสีแดงเข้มนะครับก็ได้ถือว่าอาหารนี้ตอบโจทย์เพราะว่าบอกว่าคือคือสีแดงแดงจะแสบตา
ค่ะ
สโลแกนคนนะครับเห็นป่ะนี่ครับโปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือสุขภาพดีง่ายเร็วแล้วก็เพิ่มเม็ดสีขนก็งามก็คือเร่งสีผิวแดงจะแสบตานะครับอันนี้คือสโลแกนหมูหันเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยนะครับก็ถือว่าอาหารนี่เริ่มตอบโจทย์เรื่องเม็ดสีครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คือมันมีหลายบริษัทเนาะในการเฮ็ดคลิปในการเฮ็ดอาหารงัวครับตอนนี้มีอาหารยี่ห้อเดียวที่การเฮ็ดบอกว่าแดงจะแสบตาก็คือ
ค่ะ ค่ะ นายฮ้อยค่ะอาหารโคคุณภาพสูงค่ะ
นายฮ้อย ตอนนี้เขามีสูตรต่อมาคือสูตรเนี่ยครับผมถามก่อน
อ่า
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มียูเรียไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มียูเรีย
มั่นใจได้ว่าไม่มียูเรียค่ะ ของเรานี่จะควบคุมการผลิตแล้วก็ดูแลสูตรอาหารโดยนักโภชนาการอาหารสัตว์นะคะ
มัน
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ทางด้านหัวอาหารทางด้านอาหารวัวโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น มั่นใจในนายฮ้อยได้ค่ะ
แสดงว่าถ้าไม่มียูเรียแสดงว่ามันมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ของวัวนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับที่นี่นะครับก็คือว่าตัวนี้สามารถให้เป็นวัวแม่บล็อกได้นะครับแม่บล็อกสามารถให้ได้ครับตัวนี้นะครับก็คือถือว่าตัวนี้คือปัญหาของที่ราคาถูกราคาสามร้อยสิบบาท
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้คือราคาสามร้อยสิบบาทนะครับ
ราคาเป็นมิตรกับเกษตรกรนะคะ
สโลแกนกับพี่ยังไงกินอะไรนะ
กินดีโตไวกำไรงาม
กำ กำไรงามครับพี่ทีนี้บริษัทเพิ่งก่อตั้งมาเนี่ย ยอดขายดีไหมพี่ตอนนี้
ตอนนี้ยอดขายก็กำลังไปได้ดีค่ะเกษตรกรตอบรับอย่างดีเลย
เอาเดี๋ยวถาม เอาเดี๋ยวถามเจ้าของคนที่ขายหน่อยนะครับเอานะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ดีครับ
เอาแป๊บหนึ่งครับพี่เอาใส่ไม้เบิ้งครับ
ครับ
พี่แนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อสราวุธครับ ชื่อเล่นชื่อเม่นครับ ร้านพัฒนาการเกษตรนะครับผมอำเภอหนองหงส์ ครับ
พี่เป็นไงหลังจากที่เอาอาหารไปขายนี่รู้สึกว่าเกษตรกรตอบรับดีไหมครับ
ครั้งแรกที่ลงอาหารนะครับ ก็รถรถสิบล้อหนึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่จะขายปีก
ครับ
ก็ เดือนหนึ่งครับหมด
ครับ
พอรถสิบล้อที่สองเข้าวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
เดือนที่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสิบเจ็ดวัน เพราะว่า
สิบเจ็ดวันหมด
ลูกค้ากลับมาซื้อกันเยอะเลย
ครับ
จะเป็นค้าปลีก
ครับปี
เยอะเยอะมากๆครับ วันนี้ก็เพิ่งลงของเหมือนกัน ก็เลยเอามาขายที่งาน เอาเอามาร่วมงานด้วยครับ
ตอนนี้ขายดีมากจนว่าไม่เหลือแล้วครับตอนนี้นะครับ
ไม่เหลือครับไม่เหลือ
ก็คือตอนนี้คือมันไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้มาอีกรถสิบล้อใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ เอาจะเอามาอีกสิบล้อหนึ่ง
เดี๋ยวเราดูช่องหมูหันอีกรถสิบล้อตอนนี้คือหมดไปแล้วรถหนึ่ง
ครับผม ครับ ใช่ครับหมดไปรถหนึ่งเมื่อเมื่อวานลงของแล้วรถหนึ่งครับก็ก็ก็เหลืออยู่แค่นี้
อ่าตอนนี้หมดไปแล้วรถหนึ่งครับถือว่าตอบ ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวจะมีอีกครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีก
เอาร้านพี่อยู่ไหนนะครับ
ร้านอยู่ติดกับสำนักงานไฟฟ้าอำเภอ หนองหงส์ครับ อยู่ติดกันเลยรั้วติดกันเลยครับผม ถ้าขี่เข้ามาก็ตั้งตั้งพิกัดตรงนั้นได้เลยก็คือเขาสามารถที่จะเข้าถึงได้ครับนั่นแหละครับ
อ่า ได้เลย ครับ
แล้วผลตอบรับที่เขาใช้เขาค่อนข้างจะโอเคเขาเลยกลับมาซื้อกัน
ครับ
ครับ เยอะเลย
อ่าโอเคครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะมีเบอร์ติดต่อไหมพี่
เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่สามศูนย์สองครับผม
ครับ
ครับ
บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับผม
เอาขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับเอา ที่นี่นะครับก็คือโปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมียูเรียครับมันเฮ็ดให้ระบบมันดีขึ้นนะครับราคา
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถือว่าราคาถูกเนาะสำหรับสิบบาทนะครับเพราะว่านี่คือราคาปลีกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาส่งก็มี ถ้าหน้าผู้ใดต้องการอ่าราคาส่งหรือต้องการเป็นตัวแทนนะครับมีเบอร์ติดต่อไหมพี่
เดี๋ยวเบอร์ติดต่อเดี๋ยวให้ไว้ทีหลังนะคะจำไม่ได้
นะครับอ่าโอเคจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า